Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแล้วที่นี่ The Crystal นะคะ ก็วันนี้จะมาทำสวย ก็เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในเลย มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านคลินิกของดรโทมี่ค่ะ เราตามมาข้างในกัน โบท็อกอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าเพิ่งฉีด
อ๋อเพิ่งฉีดไปแล้วเมื่อกี้ตรวจเนี่ยคือข้างอ่ามันก็จับแล้วมันยังมีนิ่มๆอยู่แล้วก็กรามมันไม่ค่อยได้ใหญ่มากเดี๋ยวอาจจะเป็น
อืม อืม
คราวหน้ารอให้มันเริ่มกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้ครับ
อืม แล้วคือใต้ตาอันเนี้ยค่ะถามนิดนึงว่าที่คุณหมอให้ฉีดฟิลเลอร์ค่ะมันจะแบบ ไหลไหมหรือว่า
ฟิลเลอร์เนี่ยหลายคนก็จะเข้าใจผิดกลัวเรื่องไหลหรือว่า
ย้อยไหมอะไรเงี้ย เออ ใช่ไหม
ไม่ย่อยสลายเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเขายังไม่มีอะไรฉีดเขาก็เอาซิลิโคนเหลวมาฉีดหรือเอาสารพวกกลุ่ม
อืม
Aquamid Aqualift ซึ่งเป็นสารที่ไม่ผ่านอย.แล้วก็มันเป็นสาร
อืม
semi permanent หรือ permanent ก็คือว่ามันมันไม่สลายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะตอนแรกอะเวลาฉีดปุ๊บมันก็จะสวยดีแต่ว่าพอเวลาผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันก็เนื่องจากว่ามันไม่สลายเนี่ยมันก็อาจจะมีเป็นพังผืดขึ้นมานะครับหรือว่ามันก็ไหลย้อยได้เหมือนกันแต่ปัจจุบันนี้เราใช้สารที่เรียกว่า
อืม อืม
hyaluronic acid นะครับซึ่งสารเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับโมเลกุลมันจะเหมือนกับน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ย่อยสลายไปเองนะครับเนาะแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ตัวของเนื้อเจลเนี่ยมันไม่เขยื้อนไปที่ไหนเราฉีดตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น
อื ม อืม
แล้วก็สลายหมดนะครับไม่ต้องกังวลอะไร
แล้วมันอยู่ได้นานไหมคะฟิลเลอร์
เอ่อขึ้นอยู่กับบริเวณที่ฉีดด้วยครับอย่างเช่นถ้าเกิดฉีดใต้ตาเนี่ยนะครับก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปี ถึงหนึ่งปีครึ่งนะครับเนื่องจากเป็นบริเวณที่ไม่ขยับเลยอันถ้าเกิดสมมุติฉีดร่องแก้มนะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกันเนี่ยร่องแก้มจะหายเร็วกว่าเพราะว่าร่องแก้มเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ปากแล้วเราพูดตลอดเนี่ยนะครับเกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยตัวฟิลเลอร์เนี่ยก็จะหายเร็วกว่า
อืม อ่าค่ะ อื
ครับ
ม
คืออ่าพูดถึงความปลอดภัยในการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันขึ้นกับสองอย่างครับอันแรกเนี่ยก็คือเรื่องของประสบการณ์ของหมอที่จะฉีดเนื่องจากว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นการฉีดเข้าไปในอ่าข้างในโดยที่เรามองไม่เห็นอ่ากายวิภาคข้างในถ้าเกิดว่าเป็นหมอหัวใจหรือหมอกระดูกเนี่ยก่อนที่เขาจะทำการรักษาเนี่ยเขาสามารถเอ็กซเรย์หรือว่าฉีดสีเข้าไปเพื่อดูเส้นเลือดได้ใช่ไหมครับแต่การฉีดฟิลเลอร์โดยการที่เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเลยว่าเส้นเลือดมันอยู่ตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอที่จะฉีดเนี่ยต้องมีความแม่นในเรื่องของกายวิภาคของเส้นเลือดเส้นประสาทกล้ามเนื้อบนใบหน้า
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
นะครับเพื่อให้การฉีดเนี่ยมีความปลอดภัย อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้
อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เนี่ยต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่าน อย.แล้ว แล้วก็ มีงานวิจัยนะครับเรื่องความปลอดภัยมารองรับนะครับ ซึ่ง
อืม
ฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.ในเมืองไทยตอนนี้ก็มีแบบเดียวคือแบบที่เป็น Hyaluronic Acid หรือ เอช เอ นะครับ ซึ่งก็มีหลายยี่ห้อในตอนนี้ที่ผ่าน
อืม
อย.ในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวที่ผมจะใช้ฉีดใต้ตาให้วันนี้ก็จะเป็นตัว juviderm volumema ซึ่งตัวนี้นะครับชื่อมันก็บอกแล้ว volumema มันก็ Volume ก็คือมันจะ augment volume ได้เยอะหน่อยนะครับ
อืม
แล้วตัวนี้มันก็ข้อดีคือมันก็จะไม่บวมมาก
อืม
ก็คือว่ามันจะใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ขึ้นในการทำให้ตัวฟิลเลอร์เนี่ยมันค่อนข้างเสถียรครับ ฉีดใต้ตาเนี้ยผมจะใช้เข็มปลายทู่นะครับ เนื่องจากว่าใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังนะครับไม่ให้ฉีดเข้าไป
อืม
เข้าเส้นเลือดนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลแทรกซ้อนที่อันตรายได้นะครับ แล้วก็อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องส่องเส้นเลือดตัว
อื
vein mapping
ม
เพื่อส่องดูเส้นเลือด นะครับ พอเราเห็นเส้นเลือดปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถเลี่ยงเส้นเลือดได้นะครับ
อื
ก็จะไม่ทำให้เกิดรอยเขียวช้ำครับ
ม อืมอันนี้ก็คือแบบเป็นเป็นเทคนิคเฉพาะของที่นี่
เป็นเทคนิคส่วนใหญ่ที่มาฉีดก็จะกลัวรอยเขียวเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าผู้หญิงพอเกิดรอยเขียวแล้ว บางทีแบบ
ยากอะ
หลบแฟนมาทำหลบพ่อที่บ้านมาทำหลบที่ทำงานมาทำอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตบที่บ้านมาทำ เออ
บางทีก็ไม่อยากกลับไปบอกให้คนทัก เอ๊ะนี่เธอไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
เออใช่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  ใช่ค่ะ
บอกว่าเป็นเขียวอย่างนี้จะไปบอกเขาว่าไปทำนู่นทำไปทำทรีทเมนต์เฉยๆเขาคงไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันนะครับฉีดก็สบายๆนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ โดยสรุปแล้วก็คือว่าเดี๋ยววันนี้คุณหมอจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาให้อีฟนะคะ เพราะว่าอีฟเพิ่งโบท็อกไปเมื่อเดือนมกราเองแล้วมันต้องรออีกประมาณสักหกเดือนนะคะ ถึงจะ ฉีดเข้าไปใหม่ได้ก็เลย ใต้ตาแบบโบมาก <laughs> เหมือนคนอดนอน นี่เราเช็ดเครื่องสำอางออกนะคะ ก็จะเห็น แพนด้าอย่างชัดเจน
พิงสบายเงยหน้าขึ้นสิครับหลับตานะครับ เดี๋ยวจะส่องดูเส้นเลือดก่อนนะอ่ะส่องสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนฉีดให้หายใจเข้าออกปกติอย่ากลั้นหายใจนะครับ
ค่ะ
จะรู้สึกขยับขยับนิดนึงไม่ต้องกลัวนะเสียวๆนิดนึงแต่ไม่มีอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวเริ่มเดินยานะครับ
ค่ะ
อ่าไหนลืมตาสิครับ อ่าเดี๋ยวเราดูกระจกพร้อมกันนะ
ค่ะ
ดูใต้ตาสองข้าง
อือหือ
ต่างกันไหม
ต่างค่ะ ข้างข้างนี้ดู
ดูเต็มกว่าใช่ไหมครับ
ดูเต็มกว่าค่ะ
อ่าเราต้องฉีด under correct นิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
อือหือ
ฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับใช่เราจะไม่ฉีดเต็มพอดีตั้งแต่ครั้งแรกนะครับฝากกดนิดนึง
อ่าโอเค
เฉยๆนิ่งๆ โอ้สดใสขึ้นเสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเนาะโอเค
ใช่สบายกว่าที่คิดอยู่ <laughs> นี่นี่อ่ะให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้จะรู้สึกแบบแข็งๆนิดนึง แต่ว่าตึงๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เจ็บอะไร ก็เดี๋ยวงดแต่งหน้าสักสามชั่วโมงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติ แต่ว่าตอนนี้รูเข็มตรงนี้มันยังไม่ปิดก็เลยแบบอย่าเพิ่งแต่งหน้า นี่คือหน้าสดนะคะ หมายถึงว่าผิวหน้าสดคือหลังจากที่ฟิลเลอร์แล้วก็มากินข้าวต่อได้ตามปกติ ใต้ตาดูแบบฟูขึ้นเลยอะ ไม่งั้นแบบถ้าไม่ได้แต่งหน้าหมายถึงว่าถ้าลบเครื่องสำอางออกอะไรเงี้ยใต้ตาจะดำมากแล้วก็แบบ จะเบ้าลงไปลึกมากอะแต่นี่คือแบบดูฟูขึ้นเต็มขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่ง นี่คือหน้าสดแต่ว่าทาลิปมันไว้ <laughs> จะให้ดูใต้ตานะคะ มันฟูขึ้น มันเต็มขึ้น และใต้ตาแบบดูสดใสขึ้นเลย ทั้งๆที่ยังดำเหมือนเดิม แต่ว่าคือมันแบบไม่ได้เป็นร่องลึกโบเข้าไปอะ และประเด็นก็คือไม่มีรอยเขียว ไม่มีรอยช้ำอะไรใดๆเลยนะคะ มีแบบรอยเข็มนิดหน่อยตรงที่ ตรงที่จิ้มเข้าไป ตรงนี้ แต่ก็เล็กมากอะส่วนความรู้สึกที่ตื่นมาก็จะแบบตึงๆนิดนึง รู้สึกว่าตาตึงๆ แล้วก็มีปวดๆนิดหน่อยนะคะ เวลาที่เราแบบขยับตาแรงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้งดนวดหน้างดทรีทเมนต์ประมาณสองอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้อีฟมาพบคุณหมออีกรอบหนึ่งนะคะ ครบสองอาทิตย์แล้ว ให้คุณหมอเช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ก็ของน้องอีฟเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกนะครับก็สองอาทิตย์ก่อนเนี่ยผมฉีดฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาไปให้นะครับ ก็เป็นตัว juviderm volumema ซึ่งตัวเนี้ยคือมันเป็น มันค่อนข้างลึกอะครับก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมดูให้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ เนียนมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีเป็นก้อนเป็นคลื่นเลยนะครับแล้วก็ใต้ตาดูสดใสขึ้น ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็โอเคเลยนะครับแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างแต่งหน้าง่ายขึ้นไหมครับ
ค่ะใช่ ใช่ ง่ายขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าเราดูเด็ก ดูเด็กขึ้นแบบดูไม่ไม่เหนื่อยล้ามาก
ใช่ครับเพราะว่าใต้ตาเนี่ยจะสำคัญมากเลยสำหรับคนเอเชียว่าใต้ตาคนเอเชียเนี่ยจะโบ
อืมค่ะ
พอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะดูสดใสขึ้นเลยเหมือนคนนอนเต็มอิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ
ดีครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณ ค่ะ หาหมอเสร็จแล้วค่ะ นี่ ใต้ตาสดใส ก็เดี๋ยวยังไงจะประมวลภาพให้ดูกันนะคะ ว่าก่อนฉีดหลังฉีดอะไรนี้เป็นยังไงบ้าง